เชอรี่จัง
สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะครับผม <laughs> ออกไปข้างนอกอีกนะครับวันนี้ วันหยุดออกนอกบ้านแวะกินไผ่ก่อน เห็นใบเขียวๆดีเนาะ ใบสดเขียวๆ แวะกินไผ่ก่อน ไผ่ตรงนี้หันหน้าไปทางไหนอยู่ วันนี้จะไปไหนบ้างเนาะบน นี่ไหมนี่ไหม บนสูง สูงเห็นไหมเห็นไหมสูง สูง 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 สูงมา โอ้ยดูจากสูงจากต่ำเลย นำเสบียงมาส่งนะครับ เช้า เสบียงเข้าไปให้นะฮะ คนเสบียงคนเสบียง ขนเสบียงเข้าป่า แสง ดึงลงไป อาหารเช้าส่ง ไปเดี๋ยวไปช่วยกันแบกเข้ามาอีกก่อนเหลือ หลายรายการอยู่นะครับ อีกเลยนะครับผมมาเจอยอดมะพร้าวครับใบมะพร้าว เราจะทำคอกวัวเอาต้นมะพร้าวลง นะครับ ก็เลย
ให้ช่างมึงเด้อ
อีกหนึ่ง ใคร
นายช่าง
ช่าง
อันนี้ชุดปลายเล็กบ่เลยลูก
ครับตัวนี้เสมอปลายเล็กพอดีเลยครับ
โอ้ ไปหมดเลย สุก การนี้ไม่โดนอะไรคือแห้ง ไป เรียบร้อย อ่ะ โอเคครับ ได้อาหารรอบเย็นเพิ่มเติม ครับผม ไป ดิ ไปเตรียมเสบียง น้ำดื่ม ส่งคุณหญิง ถึงที่ ไปให้หมด กินหมดแล้วไม่ต้อง <laughs> ตามความสะอาด โอ้เจอหมาหมุยบ่อยู่ <laughs> คันคันยิบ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  เคลียร์ เดี๋ยวจะได้กินต้นสับปะรดแล้ว ต้นสับปะรดจากคุณแม่กิน จะได้กินแล้วกินนี้ไปก่อน สมกันไปคละเคล้ากันไป โอเคครับ มามามาออกมากินน้ำก่อน โอ้ย เล่นดินคักเลย มา วันจันทร์หมอนัดจะมาไหมวันจันทร์ ไม่จันทร์ก็ อังคาร มากินน้ำก่อนมา ตัก กินเยอะในน้ำหน่อยกินตรงกล้วยที่แล้วน้ำบ่ ตักเอิญ ว้ายสาดก่อนเลยทีนี้ สาดก่อนเลยกิน สาดก่อน สาดก่อนกิน สาดก่อนดื่ม เสบียง เตรียมพร้อม เดี๋ยวเอาไปให้ลงให้ โอ้ย ก็ไหลเข้า ถังน้ำฮะ ตัก นี่ลดความอ้วนของแท้ <laughs> ตรงๆเลยนะเนี่ย ตัก ตัก จัดอาหารไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับคืนนี้ กินไป นอนไปตามอัธยาศัย พอดีเลยการมะพร้าวทางมะพร้าวเมื่อเช้า ขับรถผ่าน เห็นเขาล้มลงพอดีเลย ได้มากินของสูงเลยวันนี้ วางเลย อ่ะสับนี่ ตัวพอ สับครึ่งนี่ สับครึ่งสับครึ่ง ไปไปพอแล้ว อ่ะถือไปใส่รถ อ่ะเด้อนอนนี่เลยเด้อคืนนี้ นอน ที่กำบังดี เล่นดินทั้งวันทั้งคืน ตามสบายเลย นะครับผม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ